โอ้ไปล่าทางใดมาเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่บอกดอกครับ
โอ้ย
<laughs> ว่าไปห่วยมา <laughs>
ได้บ่ล่ะ
เอาพ่อได้กินได้ละ
เออ
เออพ่อ
เนี่ย
พ่อแล้วแรงอยู่ผู้ขา
เอา อ๋อนี่ครับเบิ่งผลงานมื้อนี้
ที่จึก ได้สาม
อ๋อ
ปลาอันโดน้อย เอามาให้เงี้ยพี่เขากรอบเบิ่งพี่น้อง ปลาข้อน้อยปลาโดน้อย
โอ้
มาให้เงี้ยพี่เขากรอบแล้วสิ่งส้มลำตัวนี้ไซส์กลางพี่น้อง
ใส่กลาง
ไซส์กลาง กะประมาณสามกิโลกว่า พี่น้อง ขึ้นซิ่งขึ้นตะเกียงเลย
เบิ่งกันเลย
เบิ่งซีเมนต์บ่หักหลาย สามกิโลห้า สามกิโลหกพี่น้อง
โอ้มือใส่ได้อยู่
สามกิโลหก
อ่าตัวที่สองพี่น้อง โอ
ไซส์ที่ส้องพี่น้อง
อันนี้คือใส่ที่สองครับตัวที่สอง
ไซส์ใหญ่พี่น้อง
ใส่เงี้ยเอารอเบิ่งกะไว้
ก็ หกถึงเจ็ดกิโลพี่น้อง
หกถึงเจ็ดกิโล
ใส่
เบิ่งน้ำกันจ้าจ้า
เบิ่งน้ำกันชัดๆพี่น้อง สามสี่ห้าหก
หก
หกกิโลหกกิโลสี่พี่น้อง
หกสองเขต พอดี ฮักหลายแอคโคเดียนเพิ่นไปได้ปลาชะโดมาครับปลาชะโด
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่กินนี่
ประมาณหกกิโลหกกิโลกว่าหน่อย
ปกติกินแต่
มันคือดูอ่อนเด็
สิกินแต่สมนะ
ๆตั้งแต่ล่ามาสองเดือนสามเดือนมานี่สามสามเดือนกว่ามาแต่ตั้งเพจ
สามเดือนกว่าละ ครับ ตลาดมันเนี่ย
ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่
มันนี่มัน
มาเนาะ
มันมันมัน
มันสุดยอดเด่น
ได้ได้
อ๋อได้หกโลกว่าตัวนี้หกโลกว่านี่หมานก็
สุดยอดเลย
โอ้ได้หกโลพุ่น
ก็เลยเอามา
รั่วกลัวเลยตัวนี้
เอามาเฮ็ดกินกันเอาว่าเอาเฮ็ดหม่องใดล่ะว่าซั่นก็มาเฮ็ดนี่แหละครับเฮ็ดหม่อง
คันเจ้าถืออยู่หั่นก็บ่ได้
ก็ถือว่าสำนักงานก็บ่แม่นก็คือเป็นเป็นศูนย์กลางจุดกลางที่
หนังมัน
สิมาพบมาพ้อมาปะกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น ครับก็โดยมี เขาขอบแล้วครับมีเขาขอบเป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้
โอ้หกกิโล
คอยชี้ทางอันใดผิดอันใดถูก
มันตัวหน่อยเนาะ
หกกิโลกว่าแน่
อันใด เอ่อควรแก้ควรปรับปรุงก็ได้เขาขอบซึ่งเพิ่นได้เดินทางมาก่อนครับเขาขอบนี่ เพิ่นเดินทางมาก่อนแล้วเห็นหลุมเห็นบ่อเห็นน้ำก็ได้ ต้องคอยประคับ
ไปหนังไปหนังมัน
ไก่ตุน
ประคองกันไปครับ
ขอน้ำปลาหน่อย
ก็
ภาพยนตร์มัน
เคนทองนี่ครับน้องลานี่เคนทองเคนทองนี่กินอย่างเดียวเลยบ่เงยหน้าเงยตาเด้
สายลุย
เออ แทนเคนทองเคน
สายลุย
สายลุย
งาม ก็เป็นน้องใหม่ก็เพิ่งได้
คุณพ่อ
ซับหน่อยนึง คลิปก็หน่อยน้ำก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ ส่วนขนมครกเนี่ยเพิ่น เริ่มสบายแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าเพิ่นเริ่มสบายหูทิศทาง
มาแซ่บๆพี่น้อง
ทิศทางการเดิน ส่วนฮักหลายนี่ก็
หนังปลาโด
อยู่กลางๆอยู่กลางๆเอ่อตอนนี้เน้นนักเป็นนักล่า
ครับผมสวัสดีครับ
น่าจะเป็นคอนเทนต์ของเจ้าของแล้วล่ะนักล่าเนี่ยเป็นคอนเทนต์ของเจ้าของ แต่ว่าผู้เขาขอบเองกับสเปะสปะอยู่คือกัน
ผมบ่หวีตามสไตล์เลย
ก็ ไปเรื่อยๆตามความมักความชอบเนาะครับเขาอย่าไปตั้งหวังเป้าหมายหยังมากมาย ถือว่าเราเรียนรู้ไปเรียนรู้ไปได้เรียนรู้การตัดต่อได้เรียนรู้การเข้า YouTube ออก YouTube เกิดทักษะเกิดความรู้มีความสุข ครับผมพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อเอิ้นทางนี้ละทานทางนี้ละ
ครับผม
เออคันอยู่ใกล้กันมันพวกกิ้งกลางมากินน้ำกันพุ่นละ
มาพี่น้องมาบัดนี้
จิ้มจุ่มปลาชะโด
เสียบๆกัน
น้ำจิ้มรสเด็ด สูตร
จะเด็ด
รสชาติคล้ายๆกุ้ง
ป้าสมพอเพียง
ก็ได้บีบบักนาวอยู่
ข่อยบีบแล้วหมดถ้วยข่อย
มานะ
ถ้วยแก้ว
อันนี้หนาแน่น
สองถ้วย
มันคือแซ่บแท้
อันนี้หนาแน่น
โอ้ยแนมเห็นมวยก็แซ่บแล้วบักนาวนั่น
เออ
วันนี้ ฉลองยอดของใครคะ
บ่ได้ฉลองยอด
ฉลองฉลอง
ฉลองฝีมือ
ฉลองฝีมือ
ปลาโดหกโลใช่ไหมคะ
ฝีมือ
ปลาชะโด
ล่ามาหลายมือหลายหลายเดือนแล้ว
แซ่บบ่คะ
เนี่ยมันไปทางไหนแล้ว
เออ เอา
นักล่าสายดำเพิ่นว่า
สามสิบสาม
อืมไหล
อาจารย์ฮักหลายเพิ่น
ยังพอได้อยู่นะ
ไปเข้าหมายมาเพิ่นหมานมาเพิ่นว่า
แต่สามสิบสามยังพอได้อยู่
เพิ่นไปสวมวิญญาณนักล่าสายดำมามื้อนี้
เขาลงทะเบียนให้เป็นนักล่าสายดำ
หมานหลาย เขาลงทะเบียนให้แล้ว
ทีมงาน
รสชาติมันติดคออยู่อ่ะ
จมม่อนก่อนบ่จังยิ่ง
อะไร
คือหมานเดี๋ยวจมม่อนอยู่บ่
พวก
มีม่อนอยู่มีคาถาอยู่บ่ไปหาป่า
มวยกับลูกน้องทั้งท้องเลยหรอ
ห่วย แบ่งปันกันนะเด้อแบ่งปันกันนะ
มันปั่นปั่นทุ่งที่ซุ่มหาบ่ได้
ขอจักขอจักช่อหัวไม่ขีดเนี่ย
หืม
ของดี
โอ้ปั่นหะปั่นหันบ่ได้ดอก
นั่งเฉย
เรื่องวิสาวิชาสิถือได้บ่ล่ะ
ไม่อยากเข้า
ถือบ่ได้ก็เดี๋ยวแขนข้อแล้ว
เออกันนั้นได้อยู่
ไม่อยากบอกว่าข้างอยู่เฉยๆอ่ะ
เจ้าแขนข้อขึ้นเหรียญได้เนาะ
หน่วย หุ่มย่างดีใส่กรอบแบบ
เว้ยใส่กรอบไว้แล้ว
เลี่ยมเลี่ยมทองเลี่ยมทอง
ใส่กรอบไว้แล้วสิขังบ่ล่ะ
ออกมาซอยบ่ได้แม่นบ่
ว่ามันลอยบ่ได้เด้
ก็บ่นั่นดึงมันมันบ่เกาะให้
แม่ไม่พูดไม่พูดใส่
เรื่องให้ลูกสาว
ยังขาดผู้หนึงครับพี่น้องคือเอ่อ
โทษติดต่อบ่ได้
น้องไม้อีกผู้หนึงก็คือ ผู้มักดันบ่ผู้มักดันหวานเย็นอืมผ่านหูผ่านตากะติดตามให้แน่เด้อครับ
ผู้มักดันหวานเย็น
ซอยพักซอยดันกันไป เพิ่นกับหัวก็ เริ่มได้ประมาณพ่อเดือนหรอวะ
อิ่มแล้วบ่ พอสม
เปิดโดนแล้วเปิดช่องแต่ว่า
เนี่ยป้าเขาอะ
เอ่อเพิ่ง
ป้าเห็ดกลมๆเนี่ยไม่ได้แปลกเนี่ย
มาสิมาเอาจริงจังวังนี่แหละครับประมาณบ่
เนี่ย
บ่โดนดอก
บ่ทันเต็มเดือนดอกบ่ทันเต็มเดือนเออบ่ทันเต็มเดือน
บ่บ่เต็ม ก็ ก็ดีใจ ครับที่เพิ่นมาเฮ็ด
เหลือไปสอง
เนี่ย
แซ่บบ่น้อขนมครก
กินอันนี้น่ะ
บ่แน่บ้านบ้านตายายอาจจะมี
มันคือนั่งมิดซีรีแท้น้อ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
หลายใจ
แม่นบ่
ถึงมันตอดว่าถึงมันกินหยัง
สุดยอดเลย
ว่าก็สุด
เพิ่ง
มันจะ
ยอดแล้วมันไปต่อ
แต่ว่านิ่ม
ถ้ามัน
บ่ได้เด้อะไรมันสุดเร็ว
นิ่มน้อยตอดตอด
ถ้ามันนี่มันสิ
ได้ไหมล่ะ
ตอดก็กับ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 
อ่า
อืม
แต่
มันบ่ตอดแต่แต่มันจิ
จักแซ่บบ่แซ่บ
คัน
นั่นแหละนั่นแหละมันสิตอดเขาเลยมันแห่อาการเขาเลย
ดอกเทพแค้นทองยงโยใส่เลยแล้วเนาะ ยงโยโภชนาเลย
บ่บ่ถึงหมอ
มันนิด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 
บ่ถึงหม้อ บ่ถึงก็เอื้อมออก ก็มีปลาตุ้มชะนั่นเนาะครับผลผู้อุดมสมบูรณ์เพิ่นเป็นเซฟนี่
เรียบไง
อุดมสมบูรณ์
มันชมหรือมันดาบัว
อ้วนตุ๊อ้วนตุ้ย
ตอนเราเฮ็ดกับเขาวแซ่บ
ทักทายพี่น้องแหน่ผลทางผลเออ
สวัสดีค่ะ
อืม
แต่ว่ากับเขาวแซ่บที่อ้วนแล้วเบิ่งหลังผัวเราจอยว่าซั่น
เอาไปนั่งจอยแข็งแข็งแรงควรจอยดีกว่าอ้วน
บ่กินให้เมียจักเที่ยว่าปานนั้นละว่ากับข้าวแซ่บ
เออ
เอา
อยาก
สวัสดีอ่ะ
ข่อยข่อยใส่ตุ้ยมือที่เฮ็ดมือนั่นนะบ้าไปฟังเบิ่งแล้วผู้นึงว่ายกโป้ผู้นึงเตข่อยไม่เฮ็ดใหม่ลบออกเลย
บ่ข่อยลงมาสอง นอนแล้วเพราะว่าเราเมา วันนั้น
เออ
มันก็ได้ซีวิวเนาะ
เออ
ข่อยว่านอนเถียงให้แล้วเขาก็
ลบมาไปเลยแล้ว
โอ้ยแซ่บแซ่บ
มันต้องสดรสนี่
แซ่บพี่น้อง
อันนั้นเองบีบมะนาวใส่ก็น้ำปลาเติม
กินกับพี่กับน้อง จะแม่นแซ่บหลาย
มันก็พอดี
งวดหน้างวด
เป็นไงก็
สิมานี่ให้หมันตัวใหญ่กว่านี้เด้อ
ตัดก่อน
คิดว่าสิบโลนี่สิมีบ่
แซ่บแซ่บเด้
มีครับมี
แต่ว่า
มีมีอยู่หั่นบ่
ข่อยต้องเติมให้มันได้รสนี้แต่
ครับมี
สิเอา
ว่าเงี้ยข่อยกินสมบักนาวบ่กินสมบักขาม
ต้องนิ่งอีหลีเด้ใส่ความพยายาม
ถ้าสมบักขามต้องใส่พริก
สูงอีหลีเด้
บ่ถ้าสิบโลนี่เอ็นสิบ่ขาดเลย
เอ่อไข่อะไรนะ
บ่ขาดบ่ขาดครับ เพราะ ลีดนี่รับน้ำหนักได้กับ
โอ้ รวดเร็วเลยบาน
เกือบเจ็ดสิบแปดสิบโล
ถ้าจะไปจุ่มอยู่หั่น ยามใดสิได้
แต่สำคัญที่
ห่างว่าจิ้มจุ่มเนาะ
ที่
นี่เราใส่วุ้นเส้นแต่วุ้นเส้น
ลูกดอกเข้าไป
ลวก
เอามาใส่
แล้ว
ลวก
กับแก้ว
มันสิทะลุบ่ถ้าทะลุคือบ่ใช่
สุกๆสิแซ่บกว่าลวกข้าวเดียวเด้อะ
แม่นบ่
ปัญหา
เออ
ดอกเดียวใส่ได้แต่คันบ่ทะลุ
มันบ่แล้ว ถ้าข่อย
ต้องจ้อง
มันหลุด
ลุ่มเพิ่นลวกสิ
ครับ
มันหลุด
สุกแน่บ่สุกแน่ข่อยก็ต้องตัก
ครับจังมื้อนี้ก็หลุดตัวหนึ่ง
จิ้มใส่อีกแก้ข้าว
ได้สามหลุดหนึ่ง
เนี่ยคือว่าเขาบ่ได้กินน้ำน้ำมูเจ้า
ตาก็ กินน้ำต้องอื่นนึง
มาเขาเอื้อมกันไหลได้ล่ะ
ไม่ได้กินหลายดอก มาเด้อก็พ่ออกห่อนหัวเลย
เอาเปียกมันใส่แก้วแม่เอามันจังหอม
มัน มันมันมันแนมเห็นมันลอยมาเลยบ่คือจังได
เจียวบักนาวใส่แก้วอืมมันจังหอม
บางตัวมันก็
เอาใส่ทั้งเปียก
ขึ้นทั้งตัวเลย
โคเล่โคเล่
จิ้มลงจมจิ้มลงเลยที
จังจัง
อืม
จังตัวเนี่ย
กินบักนาวมันสิออกมา
ตัวใหญ่เนี่ยหกโลกว่าเนี่ย
ใส่น้ำพริก
ตัวนี้ขึ้นเบิดตัวเลย
เออ
ก็จ้องทั้ง ช่องช่องสิยิ่งจ้องไว้พุ่นเนาะตาจ้องอยู่พุ่น
อิ่มบ่
แต่มันมาขึ้นอยู่พี่
ตา
ขึ้นอยู่ใต้ป๋องยาหักหลายพี่
ข่อยสิได้กินน้ำเขาเลยลอยมาให้หมู่เจ้าได้กินได้
อืม
ฮะ ฮะ
ผู้เสียข่อยมาบ่
ใช่ล่ะ
เปิดเปิดกล้อง
ใช่ล่ะน้ำซ่าเฮาคือมาแต่มั่วกันกินคักจะเอิ้นมากินก็กินอีหลีตัวนี้แหม
เอา
น้ำน้ำฮ้อนน้ำ
เฮ้ย
เตรียม
ซ่า
สาย
เขาในโทรศัพท์ไว้ก่อน
สายลุยก็ยังบอกอยู่
ใส่ลุยเลย
เออสายลุยสายกินเด้
เอา
มาย่ำ
ตัว
ย่ำทุ่มท่าให้เลย
สายเข่งโซ่
ผมก็เห็นให้แล้ว
เอกอ้างมันกินนะ
อืม